คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน กับผมมาร์ทเอกภพนะครับ วันนี้ผมเตรียมบรรยายในวันพรุ่งนี้นะครับ มีกิจกรรมเสวนาประชุมวิชาการ DSM Palliative Care ทศวรรษแห่งการดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์นะครับ ที่โรงพยาบาลราชวิถีจัดทำโดย Service Plan การดูแลแบบประคับประคอง กรมการแพทย์นะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะนำเสนอเรื่องชุมชนกรุณา ถูกจัดไว้เป็น session สุดท้ายนะครับ Compassionate Communities เพื่อการอยู่และตายดี คุยกับพี่ซุยครับ มีเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ผู้เข้าร่วมประมาณสัก สองร้อย คนนะครับ ก็เตรียมเนื้อหาที่ได้รับโจทย์มาครับว่าจะต้องพูดถึงการเยียวยาคนทำงานดูแลแบบประคับประคองด้วยนะครับ วันนี้ก็เลย research นะครับ แล้วก็มาเตรียมเนื้อหาสำหรับพรุ่งนี้นะจริงๆ session อื่นๆนี้ก็มีความหลากหลายนะครับ ทั้งการมอบนโยบายนะครับ พูดถึงอนาคตของงานมะเร็ง ก็พูดถึงการประสานการเยียวยาในการดูแลแบบประคับประคองเข้าสู่ระบบครับ พูดถึงกุฏิชีวาภิบาลนะก็มาเตรียมเนื้อหากันนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาฝึกซ้อมกันแล้วกันนะครับนะแล้วก็ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นชุมชนกรุณาและการดูแลคนทำงานก็ให้ข้อเสนอแนะให้คอมเมนต์มาได้นะครับ จะได้ปรับปรุงในการบรรยายครั้งต่อๆไป ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลวัน Palliative Care โลกนะครับ งานก็มาเริ่มกันนะฮะ จริงๆวันนี้เนี่ยที่จะนำเสนอนะครับว่าชุมชนกรุณาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยเลยเชียวล่ะนะครับในงานดูแลแบบประคับประคอง ไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่พูดกันมานานแหละ แล้วก็จริงๆมันได้ซ่อนอยู่นะครับในข้อแนะนำของ ไกด์ไลน์ ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยซ้ำนะครับ เสนอว่าเรื่องนี้ชุมชนกรุณาไม่ใช่สิ่งใหม่เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ชุมชนใดที่มีชุมชนกรุณาก็ช่วยขยายการรับรู้และก็ทัศนคติที่ดีต่อการดูแลแบบประคับประคองนะครับทำเรื่องนี้แล้วก็ช่วยขยายให้ทีมประคับประคองในโรงพยาบาลเนี่ยมีทรัพยากรเพิ่มขึ้น มีทางเลือกเพิ่มขึ้น มีเครือข่ายการดูแลเพิ่มขึ้น reach out นะเอื้อมมือไปดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นไปจนถึงในชุมชน ขณะเดียวกันการทำเรื่องนี้ ก็ควรจะไม่ลืมนะฮะว่าชุมชนคนทำงาน ก็เป็นชุมชนแบบหนึ่ง หน่วยประคับประคองแล้วก็เพื่อนหน่วยข้างๆเคียงเนี่ย ก็เป็นชุมชนคนทำงานดูแลสุขภาพครับ เราก็เริ่มจากการทำความเข้าใจเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะฮะ ผมชอบนิยาม ชุมชนกรุณาซึ่งมีหลายนิยามนะฮะ นิยามล่าสุดที่อัปเดตไว้ในเว็บ ก็คือชุมชนที่กระตือรือร้นครับไม่นิ่งดูดาย เมื่อเห็นผู้ที่ประสบความทุกข์จากความเจ็บป่วยการตายและความสูญเสีย นะฮะ ลองคิดดูว่าเรา มีชุมชนนั้นไหมนะครับหรือว่าเราเป็นหนึ่งในสมาชิกชุมชนนั้นไหมถ้าเป็นคนทำงานก็ใช่แน่นอนเราทำงานอยู่ใน ชีวิตประจำวันอยู่แล้วเวลาเจอคนทุกข์ทรมานเราก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับเราเองนี่แหละก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ แต่ว่าการช่วยเหลือนี่ครับก็ควรจะต้องพร้อมนะมีพร้อมด้วยความรู้พร้อมด้วยทักษะพร้อมด้วยคุณภาพจิตที่มีที่เป็นกรุณา และการช่วยเหลือนั้นนะก็จะดีมากถ้าเกิดไปคำนึงถึงระบบนิเวศการดูแลในชุมชนแล้วก็คำนึงถึงความเป็นธรรม ทางสังคมด้วยนะครับ ทำไมถึงใช้คำว่าชุมชนกรุณาไม่ใช้คำว่า community based palliative care จริงๆสองคำนี้ก็ต่างกันอยู่นะครับ ชุมชนกรุณาหรือว่า compassionate community นะครับ ก็โฟกัสไปที่คำว่ากรุณาซึ่งแปลตรงตัวมาเลยนะครับจาก approach การดูแลแบบประคับประคองที่ ที่ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ คำว่ากรุณาเนี่ย ที่ก็มาจากภาษาบาลีนะ ว่ามาจากคำว่าครุนะแปลว่าหนักนะซึ่งเราเนี่ยพอเห็นความหนักความ ทุกข์เนี่ยครับ คุณภาพของกรุณาก็คือไม่รังเกียจที่จะเข้าไปร่วมหนักร่วมทุกข์ด้วยนะครับ เข้าไปเชื่อมโยง นะเข้าไปเข้าใจเข้าไปรับรู้ประสบการณ์นั้นเป็นส่วนหนึ่งกับประสบการณ์นั้นนะครับเพราะว่าเราเห็นความทุกข์ครับว่าเป็นของดี นะฮะช่วยให้เราเห็นความจริงว่าเออชีวิตมันเป็นทุกข์นะนะครับ ชีวิตมัน อะไรล่ะไม่ได้มีแต่ความสุขนะมันไม่แน่นอนนะครับซึ่งการเข้าไปเห็นเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ร่วมนะประสบการณ์ความทุกข์กับผู้อื่นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ช่วย ขัดเกลาตัวตนนะไม่ให้ หลงไปกับความสุขในชั่วคราวนะครับช่วยให้เห็นความจริงว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราหลงอยู่ก็ได้ตื่นเลยนะนะครับจากที่แบบ อะไรล่ะหลง อยู่ก็ได้ตื่นครับว่าโอ้ยความทุกข์มันเจ็บอยู่ตรงหน้า มันทำให้เราตื่นขึ้นมานะครับที่จะ เร้า คุณภาพของเราให้เข้าไปช่วยเหลือลงมือทำนะครับเพราะฉะนั้นกรุณานี่มีสองอย่างก็คือการ รู้สึกนะครับรู้สึกอย่างเดียวก็ไม่พอต้องลงมือทำด้วยนะครับเข้าไปช่วยบรรเทา เยียวยาความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้านะครับแล้วการช่วยเหลือนี่เองแหละที่กลับมาทำให้ รู้สึกว่าตัวเรามีความหมาย การดูแล การทำหัตถการนะครับ การรับฟัง การให้ยาบรรเทา ปวดบรรเทาทุกข์นะครับ การเข้าไปอยู่ข้างๆเนี้ย มันกลับทำให้เรานะมีชีวิตที่มีความหมาย ซึ่งนี้อาจจะเป็นคงเป็นประสบการณ์ร่วมนะครับของ พี่น้องที่ทำงานเรื่องนี้อยู่ นะฮะ ชุมชนที่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ก็อาจจะไปดูที่กลุ่ม ไอ ซี ยู Contemplative Care นะครับ ก็เป็นกลุ่มภาคประชาชนที่รวมตัวกัน แล้วก็ให้ความรู้ การดูแลแบบประคับประคอง การใช้สติไปดูแลความปวด การใช้ แนวทางการเจริญสติแนวเคลื่อนไหวไปเป็น ประสบการณ์อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่เข้าไปอยู่ ร่วมประสบการณ์กับคนตรงหน้า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ แล้วความที่ไม่กลัวนะครับ ความที่มีความกล้าหาญ ความที่สามารถที่จะเข้าไปร่วมใช้เวลา อยู่กับผู้ป่วยและผู้ดูแลนี้แหละ ที่เป็นการเยียวยาทั้ง ผู้ป่วย แล้วก็อาสาที่เข้าไปให้การดูแลนะครับ ก็ทำให้มั่นใจมากขึ้น มีศักยภาพที่จะดูแลมากขึ้น นะสามารถอยู่กับความทุกข์ความเจ็บปวดตรงนั้นนะก็ช่วยบรรเทาได้มากขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะกลับไปติดตามตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้กลุ่มนี้ก็ ขยายขยับขยายการอบรมขยับขยายเครือข่ายนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะ reach out นะฮะ ไปเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือว่าไปเยี่ยมผู้ป่วยในชุมชนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเรียนไปเพื่อที่จะดูแล คนป่วยในครอบครัวของตัวเองนั่นแหละนั่นเป็น โอกาสที่ดีที่สุดนะครับที่จะให้การดูแลนะครับ ชุมชนกรุณาเนี่ยไม่ไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาในช่วงสัก สามสี่ ปีนี้นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ของใหม่ มันเป็นสิ่งที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับใน สมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะในปีนี้เนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่า World Health Palliative Care Day นะครับธีมของเขาก็คือ ช่วยไปดูนะฮะไอ ข้อตกลงอ่ะนะข้อเสนอแนะที่ ดับเบิลยู เอช เอ สมัชชาสุขภาพโลกนะครับ ได้คุยกันไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ในข้อปฏิญญานะฮะที่ตกลงร่วมกันคนทำงาน Palliative Care นะครับก็ตกลงร่วมกันมาสัก ห้า ประการสำคัญนะผมไปถอดมานะครับ ประการแรกก็คือเรื่องนโยบายนะครับ เรื่องของการจัดสรรงบประมาณลงมาในงาน Palliative Care ให้เพียงพอ พูดถึงการจัดสรรกำลังคน พูดถึงยาบรรเทาปวดนะครับ จัดสรรให้เพียงพอ พูดถึงการอภิบาลระบบนะพัฒนาให้ งาน Palliative Care มันมันเติบโตเจริญก้าวหน้าไปมีความรู้มากขึ้น มีการวิจัยเพิ่มขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือ นี่แหละเรื่องการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนนะครับ empower ชุมชนให้สามารถที่จะ ดูแล การป่วยการตายในบ้านในชุมชนกันเองได้นะครับก็ด้วยการฝึกอบรมอาสาสมัครครอบครัวชุมชนและผู้ดูแลนะครับส่งเสริมความร่วมมือกันนะฮะในการทำงาน palliative ทั้งระดับรัฐบาลระดับชาติท้องถิ่นแล้วก็ภาคประชาสังคมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือคุณชุมชนเด้งๆเลยนะครับชุมชนตรงๆเลยนะครับก็มีอยู่แล้วเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ในงานนี้ครับก็มีอยู่นะ Quality Health Service and Palliative Care นะครับก็แนะนำไว้ว่าการจัดบริการ Palliative ที่มีคุณภาพต้องมีนี้ฮะ Empower People and Communities นะครับ นะ รูปบ้านอันนี้ก็ ก็พูดถึงกล่าวถึงนะครับ ไม่ต้องพูดถึง สิ่งที่เรียกว่า New Essential Palliative Care นะครับซึ่งใช้คำตรงๆเลยว่าชุมชนกรุณาว่าจะต้องเป็นองค์องคาพยพอันหนึ่ง ในการทำให้ งาน Palliative Care ครอบคลุมทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมนะครับ ก็วันนี้ระหว่างรีวิวนะครับก็ช่วยนะฮะ จนกระทั่งได้ได้แผนภูมิมา เป็นแผนภูมิวงกลมสองอันนะครับที่ถอดทับซ้อนกันนะครับก็จะพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ใช้คำว่า community based palliative care ใช้คำว่าชุมชนกรุณาครับเพราะว่าจริงๆแล้วสองอันนี้มีมีความ มีความเหลื่อมซ้อนกันนะครับก็คือบางส่วนของงานชุมชนกรุณาเป็นงาน ดูแลประคับประคองฐานชุมชนเลยก็คือไปให้ บริการผู้ป่วยในชุมชนให้เขาสามารถที่จะ อยู่ใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอย่างมีคุณภาพตายดีที่บ้านได้ตายดีที่ชุมชนได้นะครับ ไปเข้าไปดูแลผู้ดูแลนะครับเข้าไปทำ Advanced Care Plan ในชุมชนเข้าไปเชื่อมโยงเครือข่ายการดูแลในชุมชนอันนี้อยู่ในโหมดของงาน Palliative Care แต่มันก็มีโหมดที่อยู่ข้างนอกงาน Palliative นะครับก็คือ งานชุมชนกรุณาเนี่ยทำงานสร้างเสริมป้องกันด้วยนะครับก็คือคนที่ยังสุขภาพดีอยู่แข็งแรงอยู่นะครับ ชุมชนกรุณาก็พูดถึงว่าอย่าลืมนะ ไปดูแล ลองคิดถึงนะฮะการดูแลช่วงท้ายด้วยอย่าลืมทำ Advanced Care Plan เขียนพินัยกรรมชีวิตนะครับชุมชนกรุณาพูดถึงการสร้างเสริมความเข้มแข็งของชุมชนให้มีโครงสร้างพื้นฐาน ระบบชุมชนพื้นฐานให้มันเอื้อต่อการดูแล การอยู่ดีตายดีนะครับเราไปถาม ผู้นำท้องถิ่นนะครับว่าเออมีมาตรการอะไรบ้างยังครับนะครับไปถามอาสาสมัครหรือ ซี จี ครับเรียนรู้รู้ palliative care หรือยังครับถ้ายังไม่เรียนนะเดี๋ยวเราจัดโปรแกรมให้นะนะครับก็ไปดูว่าการ long term care นะครับ facility หรือว่า long term care อ่าอะไรล่ะ facilitator นะครับคนที่ให้การดูแลเขารู้จัก palliative care หรือเปล่าถ้ายังไม่รู้จักเหรอ เดี๋ยวอบรมให้หรือว่าไป ช่วยนะขับเคลื่อนนะให้งานอบรมมันมีประเด็น palliative care อยู่นะครับไปช่วยปรับปรุงนโยบายชุมชนและที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับวันนี้ก็คือว่าชุมชนกรุณา care นะฮะบุคลากรสุขภาพด้วย care care ผู้ดูแลด้วยนะครับแล้วก็ให้การเรียนรู้เรื่อง ความสูญเสียนะครับที่ไม่ใช่ความสูญเสีย ทั่วไปนะที่เป็นความสูญเสียทั่วไปนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มที่เรียกว่า อะไรล่ะ Pet Society นะครับก็คือ คนที่ให้ความรู้เรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงนะฮะ แล้ววันหนึ่งถ้าสัตว์เลี้ยงตายล่ะเราจะดูแลความสูญเสียยังไงนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ก็ สอนนะครับให้ความรู้ว่า ช่วงเวลาที่สัตว์ตายมันจะเกิด ความโศกเศร้าอะไรขึ้นมานะครับแล้วเราจะดูแลความโศกเศร้านี้อย่างไรได้ ซึ่งทักษะในการดูแลความโศกเศร้านี้มัน transfer นะฮะมันเชื่อมโยงถ่ายโอนมากับ การดูแลบุคคลที่สูญเสียได้ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยเป็นเป็นขอบข่ายหนึ่ง ของงานชุมชนกรุณานะครับ เราก็มีตัวอย่างนะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา สร้างชุมชนกรุณาแล้วนะครับมันก็มักจะ ไปสนับสนุนงาน palliative care ด้วยนะครับอันนี้ตัวอย่างเช่นชุมชนกรุณาห้วยยอดโมเดลนะครับก็เป็นความริเริ่มจากพระอาจารย์กฤษดา เป็นพระรูปหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มกีฬานธรรมนะครับได้ยินแนวคิดชุมชนกรุณาแล้วก็ ซื้อนะฮะซื้อไปขยายงานไปลองขยายผลทำดูในชุมชนนะฮะท่านก็ เวลาเทศนะแทนที่จะเทศบทอื่นๆนะครับก็มาเทศกันเรื่องการดูแลนะเทศเรื่องความกรุณาเทศกันเรื่องมรณานุสตินะ อันนี้ก็ทำให้ ชุบญาติโยมนะที่อยู่ในวัดท่านเนี่ย เข้าใจการดูแลแบบประคับประคองนะครับทั้งๆที่อาจจะยังไม่ป่วยก็ได้นะเพราะว่า ฟังธรรมของท่านอยู่บ่อยๆนะครับ ท่านก็นอกจากเทศแล้วก็พา เยาวชนไปดูแล ผู้สูงอายุดูแลคนป่วยเรื้อรังในชุมชนก็ทำให้ ชุมชนมีชีวิตชีวาขึ้นนะมี เยาวชนมาเยี่ยมนะครับแล้วก็เยาวชนเองก็ได้รู้นะว่าเออชุมชนของเรามันมี คนป่วยคนแก่อยู่นะครับแล้วพลังของเด็กนี่แหละที่จะไปช่วย พูดคุยไถ่ถามนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความยึดโยงสัมพันธ์กันในชุมชนมากขึ้นนะครับ ท่านก็ไม่หยุดแค่นี้เนาะก็ทำเรื่องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนสังฆทานเป็นคิลานทานนะฮะก็คือแทนที่ญาติโยมจะมาถวายข้าวของที่พระใช้ซึ่งล้นเกินนะฮะตอนนี้พระใช้ไม่ไหวไม่ไม่หมดนะฮะก็ท่านก็ เทศนะให้มี มีทางเลือกนะครับญาติโยมที่เอาของมาถวายเนี่ยลองเปลี่ยนสังฆทานนะครับเป็นเวชภัณฑ์นะที่ คนป่วย คนแก่ต้องใช้บ่อยๆนะลองเปลี่ยนเป็นแพมเพิร์สไหมเป็นผ้าปูรองนะครับหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งต้องไป survey นะว่าโรงพยาบาลขาดอะไรนะอันนี้ก็ win-win เลยโรงพยาบาลได้ของใช้ผู้ป่วย ในชุมชนได้ของนะฮะที่เอาไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยระยะยาวแล้วก็ญาติโยมก็ได้ทำสังฆทานที่เกิดประโยชน์นะครับก็ทำสังฆศาลาด้วยนะก็เป็นกุฏิชีวาภิบาลที่เอาไว้ ดูแล พระอาพาธนะครับก็ทำส่วนนี้แล้วก็ ยังทำอะไรล่ะ กรุณาคาเฟ่ด้วยนะครับพื้นที่สร้างสรรค์เอาไว้ใช้ในการพูดคุยนะฮะเรื่องชุมชนกรุณานะครับเรื่องสุขภาพนะก็ทำให้ ให้ ความรู้นะครับทักษะในเรื่องการดูแลประคับประคองเนี้ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนนะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ถาวรไปแล้วนะครับเป็นโครงการที่ค่อนข้างถาวรไปแล้วนะครับก็อันนี้ก็ จะเป็นชุมชนกรุณาที่เมื่อเกิดขึ้นหนึ่งแห่งแล้วถ้าบุคลากรเข้าไป สนับสนุนท่านนะนะครับก็จะเกิดเรื่องราวที่ดีๆการแบ่งปันทรัพยากร และเครือข่ายการดูแลที่เติบโตขึ้นในชุมชนนะครับผมคิดว่า หลายๆแห่งก็อยากได้สิ่งนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันที่หลังครับว่า จะเริ่มต้นได้อย่างไร อีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นกรณี ศึกษาเรียนรู้ดูงานเช่นเดียวกันนะครับก็ที่สอนนะฮะสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติพระตงนะอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ นี้กลับมาดูนะว่าเออก็เป็นพื้นที่ที่ มีความชุมชนกรุณาอย่างเข้มข้นนะครับก็คือ อตอนเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มจากร้านกาแฟนะครับที่ มีกระบวนการชุมชนเป็นเจ้าของร้านแล้วก็ เอาเกมไพ่ไขชีวิตครับไปคุยกันเรื่องชีวิตและความตายแล้วไหนๆจะคุยกันแล้ว ก็คุยกันกับบุคลากรสุขภาพ ในอำเภอหาดใหญ่ด้วยกันแล้วกันนะครับคุยไปคุยมาก็เกิดความรู้ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่จะต้องมีงาน palliative care ในชุมชน นะในตำบลนี้แหละตำบลพะตงนะจะต้อง ทำให้ได้นะครับ อ่าก็นำมาสู่นี่อันนี้ฮะการอบรม ทักษะที่จำเป็นเกี่ยวข้องนะมีตั้งสิบเอ็ดทักษะมีตั้งสิบเอ็ดเวิร์กช็อปนะครับก็ ไล่นะเรียกว่าอะไรอะ เรียงนะครับ รายการอบรมให้ เจ้าหน้าที่รพสตแล้วก็แกนนำสุขภาพได้มาเรียนรู้กันแกนนำที่เรียนมาตอนแรกไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะจนกระทั่ง ได้เรียนแล้วไปดูแลในชุมชนถึงจะรู้ว่ามันเป็นประโยชน์เรื่องนี้ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นไม่เท่านั้นนะนะครับก็ทำเรื่องนี้ด้วยนะฮะภาวนาครับ เชิญบุคลากรดูแลประคับประคองครับมา retreat นะฮะมาเรียน อย่างน้อยได้มาพักผ่อนทางจิตวิญญาณนะครับแล้วค่อยกลับไป ดูแลกันต่อได้นะครับอันนี้ก็ ส่วนหนึ่งนะครับรวมไปถึงตอนนี้ก็มี โปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์เมกะโปรเจกต์ในพื้นที่นะครับก็คือจะทำแพลตฟอร์มสำหรับการ รับส่งผู้ป่วยนะครับแพลตฟอร์มจับคู่ผู้ดูแลแล้วก็ผู้รับการดูแลในชุมชนให้มาเจอกันนะฮะแพลตฟอร์มส่งอาหารให้ผู้ป่วยมะเร็ง ได้มีอาหารสุขภาพดีๆทานนะครับ เนี่ยก็เริ่มจาก ชุมชนนะครับที่ มีความร่วมมือมีความกระตือรือร้นนะครับที่จะสนับสนุนการดูแล สุขภาพของผู้ป่วยระยะท้ายทั้งในชุมชนและโรงพยาบาลนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นบางตัวอย่างนะครับจริงๆเตรียมไว้อีกหลายตัวอย่างเลยอ่าก็ จะผ่านไปก่อนแล้วกันนะนะครับ อ่า ก็นำมาสู่ช่วงช่วงท้ายนะครับว่าเนี่ยอย่าลืมนะการ มีชุมชนกรุณาในในชุมชนนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่า ในองค์กรเราก็เช่นเดียวกันเป็นชุมชน ชุมชนหนึ่งนะครับมีเราเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยก็คือชุมชนเพื่อนร่วมงานนะครับที่ แน่นอนว่าเราเองก็เผชิญความเจ็บป่วยความสูญเสีย นะครับอาจจะเป็นญาติของเราอาจจะเป็นตัวเรา เช่นเดียวกันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับและเมื่อถึงวาระแบบนั้นนะครับตัวเราจะ ร่วมดูแลเพื่อนๆอย่างไรนะครับจะอนุญาตให้เพื่อนมาดูแลเราหรือว่าครอบครัวของเราได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สามารถที่จะเปิดประเด็นคิดนะคุยแล้วก็วางมาตรการในการดูแลได้นะครับ ถ้าเพื่อนร่วมงานสูญเสีย มีพ่อแม่เจ็บป่วยนะครับ นโยบายองค์กรได้ ให้สิทธิ์นะครับหรือว่าให้โอกาสที่จะ ที่เขาจะดูแลความเจ็บป่วยของ สมาชิกในครอบครัวหรือดูแลความเจ็บป่วยของตัวเขาได้บ้างไหมมีโอกาสไหมที่จะ ให้เอื้อเฟื้อนะครับวันลาไปดูแลวันลาไปบอกลาหรือว่า วันลาเพื่อที่จะโศกเศร้านะครับก็เป็นไปได้นะครับ อีกอันนึงนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญเลยก็คือ การ เปิดโอกาสครับคือชุมชนกรุณาจะเกิดขึ้นได้ในโรงพยาบาลในหน่วยบริการเนี่ยมันต้องมีการเปิดโอกาสกันเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือโรงพยาบาลก็จะมีมาตรการความปลอดภัยซึ่งถ้าวางมาตรการป้องกันความปลอดภัย ที่มากเกินไปนะฮะ ก็จะปิดกั้นการสร้างความร่วมมือการมีส่วนร่วมจากชุมชนนะเพราะว่าชุมชนเขาก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ เทรนมาแบบ แพทย์พยาบาลหรือนักวิชาชีพเนาะนะครับแต่ว่าชุมชนก็มีของดีนะครับมีศักยภาพในแบบที่ชุมชนมี เราจำเป็นที่จะต้องหา balance มาหาสมดุลครับระหว่างความปลอดภัย และการมีส่วนร่วมนะครับ ความ และการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับเราจะวาง มาตรการอย่างไรให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมและยังคง ปลอดภัยนะครับยังคงไม่รบกวนการรักษาอยู่หรือแม้แต่เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาก็ได้นะครับเนี้ยเป็นสิ่งที่ คนในองค์กรนะครับเพื่อนร่วมงานเราควรจะได้คิดแล้วก็เป็นโอกาสที่จะสร้าง องค์กรที่เป็นองค์กรกรุณานะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของ ทักษะในการแบ่งปันทุกข์สุขดูแลใจกันเอง ในบุคลากรสุขภาพนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ซุยก็จะ มาพูดถึงสิ่งนี้นะแล้วก็ในรายการ Sit and Observe ก็จะ พูดถึงประเด็นนี้ต่อในวันถัดๆไปนะครับก็เป็น อีกอีกวิธีหนึ่งนะครับในการสร้างชุมชนกรุณา เอื้อโอกาสให้ องค์กรของเราเป็นเนื้อนาเป็นบ่อกเกิดนะครับของชุมชนกรุณา อีกหลายๆแห่งนะครับซึ่ง ก็มีมี อะไรล่ะตัวอย่างนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเช่นงานของ คุณอรทัยชะฟูนะครับ ลองไปเปิด Facebook ของเธอได้นะครับว่าเนี่ยเธอก็เป็นผู้ที่ ให้ความช่วยเหลือให้การดูแล จิตใจบุคลากรอย่างเข้มข้นนะครับการจะทำเช่นนี้ได้มันมีบันไดขั้นนะนะครับกว่าจะทำแบบนี้เนี่ย ต้องอาศัยความร่วมมือของโรงพยาบาลที่จะเปิดตัวเองนะครับแล้วก็ยอมรับ การสร้างการมาเข้ามามีส่วนร่วมของนักกิจกรรม กระบวนการชุมชนในลักษณะนี้นะ เขาก็จะคุณคุณจิ๋มก็จะเติบโตได้นะครับเพราะว่า ระบบบริการสุขภาพเอื้อให้ บุคคลเหล่านี้ได้เกิดขึ้นมา ในองค์กรนะครับ ก็สุดท้ายก็แถมฮะแถม คำขวัญนะว่า โรงพยาบาลเนี่ยจะร่วมสร้างชุมชนกรุณาได้ได้ยังไงนะครับ มีอยู่สี่อย่างนะครับเข้าหาเยี่ยมเยือน เชิญให้รู้จักชวนให้ใช้พื้นที่ร่วมงานเป็นภาคีและมอบสิ่งดีให้แก่กันนะครับ เข้าหาเยี่ยมเยียนก็คือ ถ้าถ้าโรงพยาบาลยังไม่รู้จักชุมชนก็ไปเยี่ยมสักหน่อยนะไปเยี่ยมผู้นำชุมชน ไปเยี่ยมพระสงฆ์นะครับ ทำความรู้จักกันตอนนี้สถานการณ์โรงพยาบาลเป็นยังไงนะครับ ท่านดูแลแบบประคับประคองอยากจะ เล่าเรื่องอะไรให้กับผู้นำชุมชนได้รู้แล้วก็บทบาทของเขาก็จะเป็นประโยชน์ในการสร้างความร่วมมือนะครับชวนให้มาจัดกิจกรรมร่วมกันได้มาโสเรนะครับได้มาสนทนาทักทาย นะครับแล้วก็ หาโอกาสที่จะทำงานร่วมกันซึ่งโอกาสใกล้ๆนี้ก็คือ World Health Palliative Care Day นะครับหลายๆโรงพยาบาลก็อาจจะจัดนะโอกาสจัดแบบนี้ไม่ต้องใหญ่นะ งานเล็กๆแต่ว่าสร้างโอกาสที่ภาคีเครือข่ายจะมา ทำงานร่วมกันสนทนากันนะอัปเดตสถานการณ์แชร์ทุกสุขนะครับก็ เกิดขึ้นได้แหละนะครับ แลกเปลี่ยนของดีนะส่วนใหญ่เป็นความรู้ครับเป็นมิตรภาพนะเป็นการแบ่งปันทรัพยากรการดูแลนะครับก็ช่วยกันได้นะครับสุดท้ายก็ฝากเทมเพลตฮะว่า ถ้าเห็นโอกาสของการสร้างชุมชนกรุณาในลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ลอง list ดูนะว่าเริ่มจากเครือข่าย ที่ท่านรู้จักนะครับ แล้วก็ ดูซิว่า คนในแวดล้อมที่มีเนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรนะครับเขามี resource อะไร ที่จะมาช่วยงาน palliative care ได้นะเขามีเราอาจจะเป็นความรู้อาจจะเป็นทักษะเป็นของเป็นเงินนะครับเป็นบริการหรือว่าเป็นเครือข่ายก็ได้นะครับ แล้วก็ลอง list ดูว่าเครือข่ายนั้นนะครับเรามีโอกาสที่จะทำอะไรร่วมกันนะครับ อาจจะแค่แนะนำตัวรู้จักกันก็ได้นะครับหรือว่าไปขอความช่วยเหลือนะไปอัปเดตสถานการณ์แชร์ข้อมูลนะครับหรือว่าจะเชิญมาก็ได้นะถ้าเรารู้จักนักศิลปะบำบัดนักกิจกรรม ลองเชิญมานะมาเชิญมารีทรีตให้กับพวกเรานะครับมาดูแลใจพวกเรา ก็จะเริ่มนะที่จะเกิดความสัมพันธ์เกิดชุมชน เอื้ออาทรนะครับชุมชนที่จะดูแลกัน ลองดูว่า ถ้ามีไอเดียแล้วจะนัดหมายอย่างไรนะครับวันนี้ก็เป็น template ที่ทิ้งไว้ในช่วงท้ายของกิจกรรมนะครับซึ่งจะ เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะ work แค่ไหน นะครับได้ผลอย่างไรแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังรายการ Sit and Observe นะครับพบกันใหม่ episode หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ